สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No หนึ่ง ฉันสร้างมังงะเรื่อง One Piece Creating Manga of One Piece in Pirate World Become My Ultimate Goal ในโลกที่เต็มไปด้วยโจรสลัดทะเลสีน้ำเงินคราม และธงหัวกะโหลกที่สะบัดไหวกลางพายุ ชายหนุ่มชื่อร็อบลืมตาขึ้นในร่างใหม่ ไม่ใช่โลกของเขาอีกต่อไป แต่เป็นโลกของวันพีซ เขามิใช่นักรบมิใช่ผู้ใช้พลังปีศาจ หากแต่มีของขวัญประหลาดติดตัวมาด้วย ระบบศิลปะที่มอบพลังให้เขาสร้างมังงะจากความทรงจำในโลกเดิม เขาเริ่มต้นจากร้านเล็กๆ ในเมืองเล็กๆ บนทะเลอีสต์บลู ไม่มีใครรู้จักเขา ไม่มีใครรู้จักคำว่า มังงะ จนกระทั่งวันหนึ่งเด็กชายหัวฟู ชื่อลูฟี่มาหยิบเล่มแรกของวันพีซที่ร็อบวาดขึ้น และทั้งโลกก็เริ่มสั่นสะเทือน ข่าวแพร่ไปทั่ว มีหนังสือที่เล่าชีวิตของคนจริงในโลกนี้ เรือของรัฐบาลเริ่มขยับตัวโจรสลัด เริ่มหวาดระแวงและกองทัพเรือเริ่มสงสัยว่าชายคนนี้เป็นใครกันแน่ มังงะของร็อบไม่ได้แค่บอกเล่าเรื่องราว มันเปิดเผยอนาคต คนอ่านรู้เรื่องที่ยังไม่เกิด การเดินทางของลูฟี่ การล่มสลายของราชาโจรสลัด ความลับของโลก บางคนเรียกมันว่าคำทำนาย บางคนว่าปีศาจแห่งหมึก แต่ร็อบรู้ดี เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายโลกนี้เขามาเพื่อ เติมเต็มความฝันของตัวเอง เขาวาดต่อ วาดต่อจนโลกเริ่มเปลี่ยน เด็กๆ เริ่มมีแรงบันดาลใจจากเรื่องในมังงะโจรสลัด บางคนเลิกถือดาบ หันมาถือพู่กัน แม้แต่นักรบผู้ยิ่งใหญ่บางคน ก็เริ่มตั้งคำถามว่า เรากำลังมีชีวิตอยู่ในเรื่องราวของเขาหรือเปล่า ทุกตอนที่เขาวาดออกมากลายเป็นคลื่นลูกใหม่โลก โจรสลัดทั้งโลกค่อยๆ แปรเปลี่ยนจากภายในรัฐบาลพยายามปิดกั้น แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งดังจนมังงะวันพีซของร็อบกลายเป็นศาสตราอันทรงพลัง ศิลปะที่สามารถท้าทายโชคชะตา และในวันหนึ่งเขาได้รับข้อเสนอจากเซเลสเทียลให้เข้าร่วมสร้างมังงะเพื่อควบคุมความเชื่อของโลก แต่ร็อบปฏิเสธ เขาเลือกจะเป็นศิลปินของประชาชนมากกว่าทาสของราชา จากชายธรรมดากลายเป็นผู้สร้างตำนาน จากนักวาดนิรนาม กลายเป็นเทพแห่งมังงะ ในโลกที่ไม่มีคำว่านิยายมาก่อน และเมื่อเรื่องวันพีซใกล้ถึงตอนจบทั้งโลกโจรสลัดต่างรออ่านตอนสุดท้าย ไม่ใช่แค่เพื่อรู้ว่าลูฟี่จะได้สมบัติหรือไม่ แต่เพื่อรู้ว่าศิลปะของชายผู้หนึ่งจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้จริงหรือเปล่า และนั่นคือเรื่องราวของร็อบชายผู้วาดความฝันให้กลายเป็นความจริง กลางทะเลแห่งโจรสลัดที่ชื่อว่าโลกของวันพีซ ติดตามรายละเอียดแต่ละตอนใน playlist ของเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ